ล้างหอยค่ะ
ล้างหอยล่ะ บ่ล้างมันก็เหม็นเท่านั้นล่ะ
ล้างหอย สิต้องนึ่งบักหอยค่ะ
หอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่กับจ้ำแจ่วจ้ำก็แซ่บแล้วแม่
พอดีล่ะ เปิ้นก็บ่ทันได้กินข้าว
ว่ามักเด้ หอยอันนี้ละแซ่บพะนะว่า
บ่ต้องใส่อันนี้เด้อ บ่ต้องใส่น้ำ ใบมะกรูดลงไป โหระพาใส่ไปข้างล่างแล้วจ้ะ โหระพาใส่ไปข้างล่างแล้ว
ใส่หอมๆ นั่นนี่
ต้มเอา บ่นึ่งดอกค่ะ ต้มเอาเลย
ง่ายๆ เลย
ต้มเอาเลย ตำน้ำจิ้ม ว่ามันตำน้ำพริกกับตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหอยนี่ต้องอันนี้เด้อลูก
ต้องจั่งใด
ต้องออกเปรี้ยวจักหน่อย ตำน้ำจิ้มหอยนี่ต้องเปรี้ยวจักหน่อย น้ำจิ้มหอย น้ำจิ้มอาหารทะเลนี่ต้องเปรี้ยว ออกเปรี้ยวจักหน่อย
ต้องรสจัดจ้านเปรี้ยว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเค็ม ต้องออกเปรี้ยว พริกนี่คือล้างไว้เรียบร้อยเบิดแล้วนี่ ก่อนสิเก็บ
เฮ็ดไว้ง่าย แล้วก็ไว้ตำกินนะคะ ตำบักหุ่งจั่งซี้นะคะ เพราะว่าตำบักหุ่งได้ทุกมื้อ ล้างไว้เฮ็ดจั่งค่อยง่ายเลยเวลาตำ
นี่ก็จะเสร็จไปแล้ว มันเดือดขึ้นมาแล้วบ่ประมาณเท่าใดดอก ใส่น้ำตาลทราย ออกหวานกับเปรี้ยวจักหน่อย
เอาเผ็ดนำจักหน่อย
เผ็ดอยู่ ชูรสใส่ลงไป นี่ละ อันนี้แหละ น้ำบ่ทันหลาย
บักนาวนี่สวนหลังบ้านเด้อค่ะ บัดนี้ บักนาวเป็นหน่วยแล้ว
มันหล่น เก็บมัน
ต้นบักนาวดกคือกันอยู่หลังบ้าน ออกรสจัดจ้านไปเลย
นี่มาเบิ่งหอย นี่ ถามนั่นเอาทิกขึ้นเลยบัดนี้ นี่ หอยอ้วนอยู่เด้อนี่
ตัวน้อยแต่อ้วนดีอยู่ค่ะ บ่ว่าใหญ่สุดแต่ว่าอ้วน
น้ำมันขึ้น
หอมแล้ว
ใส่น้ำปลา พริกขึ้นมา หอยก็สิบ่อ้วนปานใดดอกนี่ จิ้ม น้ำจิ้มแล้วแล้วใส่ผักชีอยู่บ่
ใส่ก็ได้
ใส่ผักชีบ่
ใส่ก็ได้ จ้ะ
แล้วแล้ว
โอ้หอมแจ่วหอมหอยพร้อมค่ะบัดนี้
แล้วไปกินเลยบาดนี้ กินข้าวกับหอยแมงภู่หอยแมงภู่ก็บ่ค่อยอ้วนปานใดดอกจ้ะแต่ก็พอใช้ได้อยู่ หอยก็บ่ใหญ่ ต้มใส่โหระพาเด้อจ้ะเด้อกับใบบักกูด
นี่ค่ะต้มหอยแมงภู่กับตำแจ่วง่ายๆค่ะบัดนี้ไปกินนำกัน
จ้ะ ไปกินเลยบาดนี้ นี่บ่พอก็มาเอาอีกเด้อนี่
แล้วแล้วคราวเดียว